ข้าพเจ้าจึงนำห่อเครื่องประดับนั้นมาจะมอบให้ หญิงคนใช้มีท่าทางตื่นตกใจอย่างมาก นี่เครื่องประดับของนายเธอรับไปเถิด พระอานนท์พูด พร้อมด้วยวางของลง ข้าแต่พระคุณเจ้า นางได้คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า ด้วยเสียงสั่นเครือ มีอาการเหมือนจะร้องไห้ แล้วนางก็พูดว่า แม่นายสั่งไว้ว่า ถ้าพระคุณเจ้าจับต้องและเก็บเครื่องประดับไว้แล้ว ก็ไม่ต้องรับคืน แม่นายบอกว่า พระคุณเจ้าเป็นที่เคารพของแม่นายอย่างยิ่ง แม่นายไม่สมควรจะสวมเครื่องประดับที่พระคุณเจ้าจับต้องแล้ว เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้ารับคืนไปไม่ได้ดอก น้องหญิง ข้าพเจ้าพูด เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้มีค่ามาก นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องประดับสตรี ไม่สมควรที่สมณะจะเก็บไว้ อาตมาจะเอาไว้ทำอะไร จงรับคืนไปเถิด และบอกนางว่าอาตมาให้รับคืนไป น้องหญิงทำตามคำขอร้องของอาตมา นายของเธอคงไม่ว่าอะไรดอก